เดี๋ยวเวลาพาน้องลง Battle Royale ละ <coughs> หาอะไรทำเอานะจ๊ะ ในช่วงนี้คามูจิว่างว่าง วางชิบหายอีกเอาดู เงียบ โอ้โอ เอาละเก็บของเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวพี่หยุดก่อนอย่าพึ่ง พี่เอาไว้ อืม อืมอืม อืมอืม อืมอย่าพึ่ง หยุดหยุดหยุดเดี๋ยวหยิบยาก่อนเดี๋ยวโดนสวน ขอให้โชคดีนะพี่ใหญ่ลาก่อยจ้า <laughs> ไอ้พวกของนั้นนะไปเลยนะ ออกจากวงมาได้แล้ว นะขอร้องละ นะขอร้องละไอ้หนู ขอร้องละเอาไปจากวงที เอ้ยเอ้ยไอ้บักโอ้ยโอ้ เวนเวน เวน โดนัทโดนัทอู้ โนโนอือ โดน ทับลาก่อย กิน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  ไป โอ้ไป นั่นแหละตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละอยู่ตรงนั้นออกไป เงียบ ไม่ได้แตะ Battle Royale มานาน สุดท้ายก็ไม่ได้แตะ Battle Royale มานานฝีมือก็ยังดีอยู่นะเนี่ยถ้าใช้ตอนดูนี่นะ แต่ก็อยากใช้หนูนี่ไปในระยะยาวนะ ว่าแต่คว้าไปว่าแต่คว้าที่หนึ่งไปได้นานสักแค่ไหนเชียว เก็บเปลจ้างานนี้ เก็บเปลจ้างานนี้ เดี๋ยวคนอื่นมาแย่งหมดแล้วเราไม่ได้เปล รอบตีก่อนรอบตีก่อนรอบรอบรอบตีก่อน เอาละเหลือกี่คนเจ็ดคน อืม ได้เวลาแพลงดิด ได้เวลาโอ๊ย โอ๊ยจิบไอ พวกเองทะเลาะกันไปนะเดี๋ยวไม่อยู่หรอก เฮ้ยอย่ามาทู โอ้โน ออกก่อนออกก่อนออกขอบก่อนออกขอบก่อนกระโดด อืมเลือดน้อยขอเก็บก่อนนะครับเลือดน้อยขอโอ้ย เฮ้ย ระวังเออ อืมออกไป นั่นแหละครับ double smash เฮ้ยอย่าหยิบยา ออกไปเลยขอบคุณครับที่ปลิวออกไป เฮ้ยออกไป อืมเฮ้ย ออกไปนั่นแหละดีมาก เฮ้ น่าจะรุ่งแน่ตูน่าจะรุ่งแน่ๆถ้าใช้น้องถ้าใช้ถ้าใช้เจ้าหนูยังยงนี่ในโหมดในโหมด Battle Royale สายผลักก็ดีงี้แหละ เวลาผลักเวลาผลักคนอื่นพวกอื่นก็จะได้ตายไปไวมาแล้วมาแล้วเหยื่อรายแรกของเราเหยื่อรายแรกของรอบที่สามนี้ เฮ้ยอย่าอยู่เลยพวกเองนั่นแหละ เอาละน้องวันให้มันตีกันเองดีกว่า ยืนเฉย ยืนเฉย นั่นแหละ เสียบก่อนเสียบเสียบอ๋ออ๋อมันไปมาเรียบร้อยแล้วอ๋อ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 โอ้ ขอเก็บเลือดก่อนนะครับ อย่าเครื่องใช้ และต่อไปไหนต่อไปไหนอึ๊บ เออ เราเพิ่งไปไหนสิครับลุง เอ้ยเอ้ยโดนัทโดนัทเหรอโดนัทเหรอ ทางนี้ก็มีเหมือนกัน อย่าเพิ่งเออ เอว เอวเอว อย่าเพิ่งเพิ่มเลือดถ้าตูไม่ได้อนุญาตให้เดิม ยืมออกไป นั่นแหละครับลุงดีมากออกไปซะ บางทีเราอาจจะบางทีเราอาจจะปั้นน้องในสายพัฒนาได้ พี่แกเอาน้องไปเล่น <laughs> เนี่ยเนี่ยอืม อืมถึงความคิดที่ดี